โอเคครับผมคุณผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ PGamer TV ครับผมและอยู่กับผมพีนะฮะอยู่กันในเกม Alien Isolation Part ที่เก้านะฮะผมโอเคครับตอนนี้ก็ถ่ายกันยาวๆเลยเพราะว่าผมอยากให้ซีรีส์นี้จบนะครับผมทิ้งไว้นานแล้วฮะจะได้จบกันสักทีฮะแล้วเราก็เขาบอก Objective ว่าให้หาทางออกจากที่นี่ครับผมแน่นอนอยู่แล้วฮะคือกูกูกูก็ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่นานฮะจะอยู่ทำไมโดน Alien ไล่ตามตูดตั้งแต่ part เจ็ดโอ้ย เฮ้ย กูเห็นนะเว้ย ไม่ใช่ไม่เห็นนะตะเกียมีคนอยู่ข้างบนด้วย แล้วไม่เห็นเราปะวะ ปีนขึ้นไปได้ปะวะ ปีนขึ้นไปได้ด้วยนะนะ มันคงไม่เห็นเราใช่ไหม ยังไม่เห็นเว้ย พาไปทางนี้ได้ปะวะ Facility Administrator โอเค ทางซ้าย เช็คแมปครับ เราเดินไปจากทางเนี้ย ปุ้งปุ้งปุ้งแล้วก็ปุ้ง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 ไปเลย โอเค มีช่อง A นี่ต้องระวังให้ดีนะฮะ ตอนนี้พี่ A ยังไม่มาไปแต่คนไม่เจอ ไม่เจอมานานมากนะพี่ A เนี่ย ช่อง A ไปเช็คหน่อยดิไม่ทำไมมัน มันมีไซเรนด้วยเอา flare ปีนเข้าไปดูซะหน่อยครับ flare เฟลอนี่ไม่ได้ใช้เลยบอกตรง
This place creeped me out before it all went to shit.
อ้าว อ้าวสวัสดี stun baton มีอยู่อันเดียวฮะเสียใจ คือจะย่องไปข้างหลังเอา stun baton ช็อตคนหนึ่งแล้วก็เอาประแจตีหัวคนหนึ่งก็ได้แต่ขี้เกียจไม่ดีกว่าที่ save เว้ย สุดยอดอ่าเก็บไว้ได้เลย คอมพิวเตอร์อ่า scrap อีกแล้ว เจอ scrap บ่อยเหลือเกิน เจอไม่จนเต็มแล้วเนี่ยนะฮะโอเค save ก่อน โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าว่างๆฮะ มาดูกันว่ามีอะไร craft ได้บ้าง ให้ดู medkit กันดีกว่า อ่า นี่ไง เพราะ medkit มันจะหมดแล้วไง โอเค Molotov ก็ ขับได้นะฮะ แต่เอาไปบอมไว้ก่อนดีกว่า อี เอ็ม พี อะ อี เอ็ม พี ใส่ไปแล้วยังไม่เต็มเท่าไหร่ Noise Maker นี่ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะฮะ เอาไว้ล่อ โอเค Molotov ใส่เข้าไปเต็มที่ ทีนี้ก็มาดูคอมครับ ดูซิมีอะไรให้เปิดระบบระบบได้บ้างไม่มีฮะ จบ เคลียร์ ไปต่อ ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเคลื่อนไหว เว้นแต่กู อ้าว <laughs> สรุปคือยังไงเนี่ย คือกูต้องเข้ามาทางนี้อยู่แล้ว แล้วพาไปตรงห้อง reception
Keep your head together. You can do it.
โอเค แล้วกูมาถูกทางปะเนี่ย โอเค มันจะถูกแล้วฮะ ไม่ต้องไปฆ่าใครเขา เดี๋ยวละ นี่ลิฟต์ สุดยอด ง่ายๆ โอเค get to Sevastopol เยี่ยมครับ ตัดเป็นหน้าโหลดละ เราน่าจะได้เจอเทเลอร์กับซัมมอนในไม่ช้า แล้วกูก็ต้องทำนั่งทำซับกันซะปวดหัวเลยนะฮะ Get to the Scheme Transit Station โอเคครับ เขาบอกให้เราไปที่ Transit Station แน่นอน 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 เฮ้ย ตรงนี้ อ้าว กด S ลง คุณเคยเจอประตูแบบนี้นั่นแหละ มันเป็นห้องหรือมันเป็นอะไร อืม เกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่ไงทางที่เรา ทางที่เราไปตรงนั้นน่ะใช่ไหม ที่เราขึ้นไปหา เออคูเมนนะฮะ แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องล็อบบี้ที่เราอยากจะเข้า ซึ่ง ไม่มีเครื่องมือที่จะแฮ็กเข้าไป เครื่องมือไม่เพียงพอ สินะ โอเค งั้นกลับไปหาแซมมอนดีกว่าฮะ อยากเข้าไปจังเลยของมันเยอะเหลือเกิน อืม ทำไมมันล็อกวะ หรือว่ามันย้ายที่กัน ไม่ใช่ว่ามันหายกันไปแล้วนะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม ทำไมรหัสมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทันอยู่แล้วฮะ เยี่ยม โอเค เอ่อ ฮัลโหล แซมมอน ทางนี้ไปได้ปะวะ Plasma Touch อีกแล้ว โอเค แซมมอนน่าจะอยู่ด้านล่างครับ วิ่งไปเลย โอเค ทางนี้ออกได้เนอะ เยี่ยม cutscene ว่ะ
I sent you a clear directive not to land on station.
อืม
I told you we didn't hear your message.
อ้าวเฮ้ย เจอใคร
We understood you would be.
ผมไม่ได้ยินข้อความของคุณ เอ้ย เฮ้เฮ้ไอ้หนู
Identify yourself.
Ripley,
คุณเป็น ใคร
from the Torrens.
ริบลี่
Relax, kid.
โอเค ทำตัวตามสบายหนู เทเลอร์เป็นไงบ้างตายยังเนี่ ย
What the hell is going on here, Marshal?
ก็เลยขึ้นมาเชล
Where's the security forces?
อ้าวเนี่ยมา เลยมาเชล
You're looking at them.
คุณเห็นพวกนั้นหรือยังล่ะ
I've seen the creature. What is it?
ฉันเห็นมันแล้ว
I don't know.
มันคืออะไรกัน
Something brought here by Marlowe, the captain of the Anesidora.
ฉันก็ไม่รู้ มีบางอย่างพามันมาโดยมา โล
The ship that found the flight recorder.
ใครคือมาโล
Is there anywhere safe left on this station? That creature's running around and the Seegson synthetics are less than friendly.
มีที่ไหน ที่ปลอดภัยใน สถานีนี้บ้างไหม มัน
Goddamn android.
อยู่ทั่วสถานีหมดเลย
Ripley?
เรบ ลี่
Taylor needs attention.
เทเลอร์ต้องการปฐมพยาบาลก่อนนะ
Medical's a no-go. We can't take her there.
เออโรงพยาบาลไปไม่ได้แล้ว
We have a basic life support unit back at H Q.
โอเค ไงต่อ
Then let's go.
เดี๋ยวเราพาไปที่ฐาน เอช คิว มี เอช คิว ด้วยเหรอ
We need the transit to get to H Q, but it's down.
พระเจ้า
Transit control is upstairs.
เราจะต้องใช้ transit ไปที่เอช คิว โอเค
Samuels says you're an engineer.
แต่ว่าตอนนี้มันระบบปิดไป แล้ว
Go make yourself useful,
อ่า transit control น่าจะ อยู่ข้างบนแซม
seeing as you screwed up the trap.
มอน คุณช่วยพูดกับ engineer หน่อยว่าให้ไปอ้าวนั่นไง
Yeah, right. We'll talk about that later, Waits. You protect them while I'm gone.
เหมือนลำบากกูอีกแล้ว
Understood?
โอ้ย
Ricardo, get a lock on our radio so we can stay in touch.
Are you all right, Ripley?
เอ้ย Are you alright Ripley
Peachy.
โอเคป่ะ
We really should hurry. Taylor.
เรารีบจริงๆนะเทเลอร์
Don't worry, Samuels. We'll get her out of here.
ไม่ต้องเป็นห่วงแซมมอนเดี๋ยวฉันไปเองนะกูอีกแล้ว เอะอะก็กู อะไรอะไรก็กู upstairs ใช่ไหม ได้ค่ะ น่าจะทางนี้
You realize coming aboard was a bad idea yet?
เออไป ก็ไป
I wouldn't call the welcome friendly.
โอเค ไปก็ไป
He hasn't slept in days. Me neither.
ต้องมานั่งทำซับกันโคตรมโหฬารครับ จริงๆเบยโอเคทางนี้มันจะไปได้แล้วเฮ้ยมันมืดจังวะโอเคเปิดไฟกูแล้วใช่ไหมอืมเฮ้ยมีขวานน่ะขอขวานด้วยจะเอาไปเฉาะหัวมันแล้วที่มันกากบาทคืออะไรวะ <laughs> กูไม่เข้าใจคือคือคือห้ามเข้าไปใช่ชะชะโอเคกูไปทางนี้ไงคงไม่ว่าอะไรกันเนาะโอเคเอ้ยเข้าได้แล้วเหมือนจะเป็นลิฟต์นะฮะอืมยืนรอลิฟต์ครับอืมไอ้มาเชลนะมาเชลมึงจะมาเร็วๆก็มาหน่อยไม่ได้เสกมาช้าเหลือเกิน โอเค ขึ้นไปข้างบนแล้ว เขาบอกให้เราไปที่ Transit Control เพื่อไปเปิดระบบเอ่อขนส่งใหม่อีกครั้งครับ เพราะว่าระบบมันปิดตัวไปนะ อืม อืม ได้ยินเสียง อืม ไม่เอาดิ โอ้โห พระเจ้า Transit Control อยู่ตรงนี้นี่เองฮะ ถือไปบอมรอไว้เลยกัน มันย่ำๆอยู่แถวๆเนี้ย โอเค ไม่ต้องไปเก็บของเก็บของแล้ว กดเลยกันเนาะ use โอเค อ้าว
Someone shut everything off.
เหมือนบางคน เหมือนบางคนจะตัดตัดระบบทุกอย่างออกเลยนะ
Hello? I know someone's in here.
เฮ้ย ไอสัตว์ ถ้าเกิดกูโผล่ไปมันจะฆ่ากูบอ มีอยู่หนึ่งคนหรือสองคนวะ อีกจุด หนึ่ง น่ะ
Calm down in there, you android fuck!
อะอะไร ถือปืนด้วยแน่นอนครับ ถือปืนดีกว่า
This place creeped me out even before it all went to shit.
โอ้โห กูว่าถ้าเกิดมึงอยู่ตรงนี้มันจะทำให้กู
I went to a lot of trouble to secure this place.
จะทำให้กูทำซับเยอะขึ้นไง เพราะงั้นกูขอข้ามก่อนเลยแล้วกัน บาย <laughs> ฆ่าคนเพื่อไม่ให้ทำซับเยอะขึ้น <laughs> ฮาว่ะ กูนี่แม่ง ป่าครับเราจริงๆเราไม่ได้ฆ่าเขานะ เราแค่เออทำให้เขาสลบไปเฉยๆ เพราะว่า stun baton กัน เอ้ย stun baton เนี่ยมันเป็นแค่กระบองช็อตไฟฟ้าแค่นั้นเองครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวอีกตรงไหนอีก มันยังย่ำอยู่เลยนั่นน่ะ โอเค เรียบร้อย อ้าว เปิดอันนึง เหลืออีกหนึ่งอัน ตรงไหนวะเนี่ย เหมือนกูจะเห็นแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม Gas touch อืม กูไม่ไปแน่ๆ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนแล้วกัน อ่า นี่ไง มีจอคอมอยู่ use เลย โอเคนะ อ่า Admin Console โอเค เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหนวะ ไอ้สัส สเตรงแปลก แปลกอะไรล่ะ แปลกอะไรล่ะ ไปไปไกลสัตว์
I will inform Apollo on your behalf.
ผมอยู่ในระบบของอพอลโล on your himself มาเพื่อช่วยคุณนะ อะไร ผมแปลผิดแล้วมั้ง ช่างมันเถอะ แต่ตอนเนี้ย คือประเด็นคือกูจะไปตรง main console ไง
Needs assistance.
มีบางคนอยู่ที่นี่ ต้องการอะไรวะ อ่านไม่ทัน ไปไกลๆตีนกูเลย มึงไปเลย
I've got all day, you know, abandoning search routine.
ผมมีเวลาทั้งวันคุณก็รู้ โทสลัด นี่มันต้อง noise maker ซะหน่อยแล้ว ไป
This really won't do. Come with me, please.
เฮ้ยเฮียมาจากไหนวะ เฮ้ย ไอสัตว์
Please, calm down.
มาจากไหนสัตว์ ไป อิมพีไม อิมพีไม อี เอ็ม พี ไมไอสัตว์ เอาหมดนี่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นนะ โอ้โหมึงเอ้ยสัตว์ สัตว์มึงใจเย็นๆนะ ไม่อยากใช้ปืนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว Alien แม่งมา ไม่เอา ตามกูจังวะ
I have a problem.
สัตว์แบงก็ได้เฮียมา โยนแล้วหันไปทางอื่น สัตว์ โอ้ยเหี้ยอีกแล้ว มันไม่ระเบิดเลยอะฮะ flashbang งั้นโยนไปทางนี้ สัตว์เอ้ยหมดละ เฮ้ย สัตว์ smoke bomb ก็ได้
This is an entirely unauthorized alert.
วิ่งวิ่งวิ่ง
Please stop interfering.
มา แม่งไม่สนเลยว่ะไอ้เหี้ย
Don't run. My turn now.
โอ้ย แม่งเอ้ย ฟาดก็ไม่ได้ โอ้ย สัตว์ เม็ดคิด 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 สัตว์
This is a safety breach and will not be tolerated.
สงสัยต้องใช้ปืนแล้วสินะ มา ปืนก็ปืนไอ้เหี้ย ปืนก็ปืน ไอ้สัตว์ ยิงก็แม่น แม่นเหลือเกิน แม่น แม่นเหลือเกิน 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 สามนัดที่หัวตายทันที โอเค จำไว้ เฮ้ย มึง ทำกูเสียอะไรนู่นนี่ไปเยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง นี่ไงฉันเพิ่งขับ อี พี ไม้ได้ โอ้ย กูละเซ็ง ไปบอม โอเค ให้ใช้ได้แล้ว สัตว์ โอเค Get back to transit station
Ripley, this is Waits.
Ripley
The transit's here. We're waiting on you.
นี่คือเวสนะ
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
transit มาแล้ว รับทราบ เจอปัญหา
Taylor can't. I can catch the next one.
ฮ่า
Your call.
พระเจ้า ลิฟต์พังอีก ให้กลับทางปกติไม่ได้เลยใช่ไหมสัตว์ มันไม่อยู่แล้วมันไปแล้ว โอ้ย พระเจ้าจำคุณรุนช่อง ฮ่าฮ่า โอ้โหไส้ทะลักเลยสัตว์ โคตรโหด โอ้ย เลื่อนหาอาวุธ ก็มีแค่นี้อะ stun baton ก็ ไม่มีแบต ชาร์จ นู่นนี่นั่นไม่มี เอามาก็มาถือโง่ๆจิ้มไปไม่มีอะไร เฮ้ยนี่มัน gas torch เยี่ยมนี่เลยที่กูตามหา เยี่ยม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  guys yeah yeah ชิคเดียว yeah เพิ่งได้ใช่ไหม เออ ดู medkit นะฮะโอเคเหมือน medkit ลิ้นเราต้องใช้ฮะเพราะ อืมไม่ได้เลย save หน่อย โอเค ชิคเดลเยไปครับไปต่อแล้วก็ไป เปิดช่องตรงนั้นใช่ไหมช่องระบายอากาศตรงนั้น ไม่มีนะไม่มีไม่มี โอเค ไงต่อ อะไรกด mouse to cut panel push mouse ดันเมาส์ อ๋อไม่ใช่ move key ไม่ใช่ mouse key อะไรนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องตรงนี้ตรงนี้ คำว่า open อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องวนรอบเลยนี่หว่าใช่ไหมใช่ไหม ไปต่อไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โหพระเจ้า ทำกันถึงขนาดนี้เลยผมว่าเขาเขาก็เอาใจใส่ตรงนี้ดีนะผมชอบอะ <laughs> แล้วไอ้แผ่นข้างหน้านี่นึกว่ามันจะเป็นจอแบบคอมพิวเตอร์ไม่ใช่ มันเอามาบังนี่หว่า เออเออคิดดีเลย เยี่ยม โอเคเปิดออกมา เยี่ยม รีมึงนี่ยอดคนโอเค เออ โอเคทางนี้อยู่ทางนี้ทางนี้ครับ ต้องปีนลงชะ ไม่ปีนไม่ลงได้ปะ ปีนก็ลงลงก็ปีนก็ปีนลงไป อืม มันจะมันจะสูงไปปะ โอเค ลงมาแล้วอยู่ในห้องไหนเนี่ย ห้องไหนวะเนี่ย ไอดีแตกอีกแล้ว โอเคเป็น layer ครับ แท็กแท็ก ห้องเราเนี่ย อ๋อตรงนี้นี่เอง กูมาแล้วฮัลโหล
Ripley, we heard voices as we left. Watch yourself.
เอออ้าวมันทิ้งกูไปแล้วเหรอ อ๋อมันพามันพาเทเลอร์ไปก่อนครับเพราะว่าเทเลอร์เขาจะไม่ไหวแล้ว โอเค เราไปทางไหนอะ save ตลอดฮะ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเคห้องนี้เออทางซ้ายเอ้ยทางขวา ตู้สอง เรียก กูรู้สึกว่ามันอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นเห็น เห็นเห็นเห็นสองคนเหรอ
You feel safe? I sure as hell don't.
คนนี่ ว่ะ
Maybe he's found a better site to raid.
Maybe he found a better สิอะไรอ่ะ
Or a way off this fuck heap. That, or today's the day we finally seal ourselves into the habitation ducts.
อื ม
Feels like we're standing around waiting to die.
พระเจ้า มีกี่คนเนี่ย เข้าไปมั่วยิงไม่ไหวแล้วนะ มาแล้วครับซันเซ็ต สัตว์
It had to be done, I guess. But it was your idea, not mine.
มันเดิน ขึ้นกันไปแล้วอะ หรือเปล่า ออกไปปะทะเลยกัน
Wait, let's go find Sinclair.
Hey! You don't want to?
No.
เอ้ยปาเป็นไงละมึงมาดิ มา เอือเอือเอือ เป็นไงละมึงเหลือกี่คน หนึ่งสองสองคนเดียวใจเย็นใจเย็น ฮ่าฮ่า ฮ่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะตายเอาจิ้มแป๊บโอเค โอ้ยพลาด โอ้โหมาดิ สัตว์ทางไหนวะเนี่ยโอ้ยเชี่ย แม่งโกง มาทางหลังเหรอ โคตรโกงไอ้สัตว์ ผมว่า ผมมีความคิดดีๆครับ ผมว่าผมจะเข้าไปฆ่ามันก่อนมันพูดนะ เพราะว่าไม่งั้นซับผมทำยาว <laughs> เกลียนได้โลสัตว์มา ฆ่าแม่งแหละ นี่แหละกู มีปืนไว้ทำไมใช่ไหม
Dying for a smoke.
มันล็อกเป้าช้าว่ะ เอามาด้านนี้เว้ย โอเคมา มึงหนึ่งตัว หนึ่งตัว
Please fill out one of the forms provided.
หนึ่งตัว หนึ่งตัวฮะ เอา เอ้า โอ้โห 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 พระเจ้า บาย <laughs>
This car
อืม บาย เป็นไงบ้าง <laughs> โอ้ย โชคดีเพื่อน โอ้ย เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพี่ลิบลี่กู โอ้ ย่างสดซะมึง บาย ไม่ทันได้พูดอ่ะ จริงๆ <laughs> โอเค ไปแล้ว จริงๆ กูก็ไม่ใช่คนดีอะไรนะฮะ <laughs> ถ้าไม่มีพี่เอนี่กูก็สบายอะ มาต่อ ถ้าเกิดเราฆ่าคนในเรื่องจะเปลี่ยนไหมวะ <laughs> ในเรื่องไม่น่าเปลี่ยนนะ เออกับรวมกลุ่มกับแซมมวลเทเลอร์ แล้วก็มาเชล ค่ะ ด้านไหนล่ะคะ โอเค ด้านนี้ค่ะ Get to Colonel Marshal Bureau
Station serving the Solomon's Galleria Mall, Colonial Marshal Bureau, and Seegson Habitation Suites.
Yeah ค่ะ yeah ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อยู่ที่เซฟค่ะ แอลแอลกอฮอล์ค่ะ วิช โอเค ยังคาบอะไรไม่ได้ฮะ
Ripley, we're in the Marshal Bureau.
สตันบาตอน รีโหลดแป๊บ
Just turn right at the top of the stairs. You can't miss it.
โอเค
No welcome committee?
Just get up here. Wade's out.
ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวไป ตามเก็บของแป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมี อะไรตรงนี้เนี่ย อ้าวไม่ได้เว้ยวิ่งเลยแล้วกัน ขี้เกียจ ขี้เกียจละ โอ้ย เจ็บ คันครับ fuck the marshal อ้าวไปกดอะไรเขา rip Sevastopol มาริปกันเลย ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย อย่าไปดูทางอื่นต่อ ขอสักนิดนึงครับ ขอแวะ แวะหน่อย โอ้ มันกว้างจังวะ มีลงไปข้างล่างด้วย โอเค เดี๋ยวเหมือนเราคงจะคงจะได้มาฮะ เพราะงั้นยังไม่ไปดีกว่า ยังไม่ต้องแวะ ยังไม่ต้องแวะ โอเค ไปหามาเชลก่อน เยี่ยม
Calm down. Calm down.
calm down
You're safe now.
ตอนนี้เรา ปลอดภัยแล้ว
Waits has a plan. A plan?
รอแผนการก่อนแผนการเห
Really? His fucking plans haven't done us much good so far.
รอมึงพูดจริงดิ สวัสดีค่ะ
Did you get the transit running?
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Nice work.
สวัสดีค่ะ <laughs>
Maybe we'll be safe here.
เราอาจจะปลอดภัยที่นี่ก็ได้นะ
For now, anyway.
อืม
How's Taylor?
เทเลอร์เป็นไงบ้าง
Stable. She'll be walking soon enough.
อืม
Samuels is with her now.
เขาจะกลับมาเดินได้
Okay.
ก็เร็วๆนี้แหละ โอ เคนะฮะ
You managed to get transit up and running, so I guess we're even.
พูดก็พูดไปเถอะไอ้สัส อ้าวนี่อาชญากรเป็นห้องขังนี่ว่ะ นอล็อก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอะไรข้างหลัง เย้ปืนไฟ โอ้พระเจ้าจะเปิดให้กูเมื่อไหร่ อยากเข้าไปเอาเหลือเกิน โอ เคครับผม
Where's your cargo?
สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ
Prepping our next move. Look, I'm busy.
อ่า เดี๋ยวดูก่อนเขาพูดจะเขาพูด
I've got Marlowe in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder.
อะไร อืม
Where's Marlowe's ship? The Anesidora.
อะไรคือ มันแล้วมาเราชิปอยู่
He put it in a parking orbit around the gas giant.
ไหน โอ้โห เขาจอดไว้ที่
Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto.
เอ่อ แก๊สไจแอน อ่าฮะ อ่าน ไม่ทัน แปลไม่ออกโอเค
Maybe you can get more out of the unhelpful bastard.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก่อนแล้วกันนะครับผม
Go talk to him.
นะ Talk to Marlowe เหมือนเรามีภารกิจอีกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนที่จะไป Talk to Marlowe นี่ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ไป Talk to Marlowe ครับ part เก้าแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม กดไลค์และ subscribe ด้วย ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ